สวัสดีครับวันนี้ก็เข้ามาดูสวนน้องอีกท่านหนึ่งนะครับญาติๆกัน ก็มือใหม่ เข้ามาทำนะครับมือใหม่เข้ามาทำเลยใหม่สุดๆนะครับ นี่เดี๋ยวมาดูรายละเอียดและก็ การทำงานของ สวนนี้นะครับ เมื่อก่อนก็ใบเหลือง นะครับเนื่องจากว่า ปริมาณปุ๋ยเนี่ยยังน้อยเมื่อก่อนนะครับ ก็ ปรึกษากันมาตลอดนะครับยังไม่ถึง1ปีเนาะน่าไม่กี่เดือนนะครับนี่ ผลงานก็โอเคนะครับแบบ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ทึ่งมาเลยอึ้งมาเลยนะครับถ้าเข้ามาเจอนี่สมบูรณ์มากนะครับใบนี่เขาก็ดูแลตามระบบ นี่สมบูรณ์ใบเขียวเข้ม นะครับอันนี้ยกโคกเนาะยกโคกเป็นต้นคู่นี่ใบ สวยงามมากๆนะครับ นี่ ใบเข้มกว่าสวนผมอีกนะครับ อันนี้ข้อมูลเนี่ยน่าจะทางดินก่อนหน้านี้633แล้วก็ตามด้วยสูตรเสมอพวกนี้นะครับอินทรีย์เคมี ก่อนหน้านี้ เดี๋ยวข้อมูลรายละเอียดเดี๋ยวค่อย ลงให้นะครับว่า น้องก็ใช้อะไรบ้างนะครับคือทางดินเนาะทางดินใช้อะไรบ้าง อันนี้ก็ถ่ายให้ดูเนาะ เดี๋ยวฝั่งซ้ายเนี่ย จะดู ยากหน่อยนะครับเพราะว่ามันจะมีแสงเดี๋ยวขอ ขวามือเดี๋ยวผมถ่ายให้เรื่อยๆเนาะ พอดีผ่านไปส่งของให้ ลูกค้านะครับก็เลยแวะดูนี่ ต้นเขานะครับอันนี้ก็มาจัดทรงกิ่งครั้งหนึ่งเนาะ คือมาดูกิ่งก้านให้นะครับก็ มีบางกิ่งที่ยังรกอยู่เนาะอันนี้ข้างในเนาะก็โอเคนะครับมันเป็นต้นคู่อันนี้คู่เขาน่าจะ ลาไปแล้วนะครับ นี่ก็ กรณีต้นคู่ถ้าต้นใดต้นหนึ่งเสียหรือตายไปมันจะไม่โตไม่เท่ากันนะถ้าเราเอามาลงเนาะ นอกจากว่าเราไปซื้อต้นที่อายุเยอะๆมาเนาะ ต้นราคาสัก100หรือ 1,000 1,500 พวกเนี้ยนะครับมีโอกาสไล่ทันแต่ถ้าต้นเล็กๆเนี่ย มันก็จะ โต ช้ากว่า มากๆนะครับกว่าจะโตก็นานมากแล้วก็ ด้วยระบบรากของเขานะครับ เต็มพื้นแล้ว เขาก็จะไม่ค่อยโตเท่าไหร่ถ้าต้นเล็กๆเนี่ยนะครับ อันนี้ข้อมูลเนาะ ก็เลย จะลำบากเวลา จะซ่อมไป นะครับมันจะไม่ทันกันง่ายๆ ให้ดูเนาะ วันนี้ก็ต้องขออนุญาตมาถ่ายให้ เพื่อนๆชมนะครับ เพราะว่ามีสมาชิก ของเราติดตามอยู่ด้วยส่วนนี้ต้นคู่เนาะต้นคู่ ระยะนี่น่าจะเป็น โอ้ระหว่างแถวนี่ น่าจะหลายอยู่นะครับ1 8น่าจะเป็น10 เมตรนะผมว่า 10 หรือ 12 นี่แหละนะครับ แต่น่าจะตีว่า 10 นะครับ ระหว่างแถวเนี่ย ระหว่างร่องเนาะระหว่างร่องนี้ร่องเขาเป็นน่าจะ 10เดี๋ยวให้ดูนะครับ ความสมบูรณ์ของต้นเนี่ย เดี๋ยวปีนี้ก็เจ้าของนะครับ ได้เจอดอกแน่นอนนะครับ อาจจะ ได้ ชิมฝีมือตัวเองเป็นปีแรกก็ได้นะครับ อันนี้ นี่นะครับ ก็ผมเพิ่งมาเป็น คือปรึกษานะครับ ปรึกษา แชทถามกันตลอดนะครับ โทรคุยกันบ่อย เพราะว่าอยู่ใกล้ๆนะครับใกล้ๆก็ญาติๆกันนะครับ ก็ เลยมาดูให้นะครับ มาดูให้ นี่เจ้าของก็ดูคนเดียวเหมือนกันนะครับ แล้วก็ น่าจะจ้าง พ่นยาพ่นอะไรเนี่ย ตัดหญ้าอะไรเนี่ยน่าจะจ้างนะครับ แล้วก็ข้อมูลล่าสุดลงสารไปเรียบร้อยนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าแถวไหนบ้างเนาะน้องก็ลงสารไป แต่น่าจะเป็นช่วงข้างหน้านี้นะครับ นี่ ใบพอดีเลยนะครับ นี่ น่าจะลงสารชุดนี้แหละ ผมคิดว่าเนาะ ก็ จาก เราเป็นที่ปรึกษาให้เขาเนาะเรามาเจอเนาะเราก็แบบ ทึ่งไปเหมือนกันนะครับ เพราะว่าไม่ได้เข้ามาบ่อยเนาะนี่ครั้งที่2ที่เข้ามาถ่ายให้ชมกันนะครับ นี่ วันนี้ก็ยาวๆนะครับ ขอสัก10 นาทีเนาะ อันนี้ก็ต้นคู่เนาะคนที่อยากจะปลูกนะครับ ก็ลองดูเนาะผมถ่ายให้ดู นี่ระยะเขา พอดีว่าที่เขามีเยอะนะครับเขาก็เลย เนี่ย ระหว่าง ตรงเนี้ยที่ผมยืนเนี่ยไหมครับ มีรถวิ่งได้เลยนะครับ รถจอดได้เลยนะครับติดกัน2คันเนี่ย รถยนต์เนี่ยจอดได้นะครับ จอดได้ ก็คือ เข้าทำงานสบายนะครับใช้แอร์บัสพ่นยังได้เลยนะครับนี่สวนนี้ ก็ดีที่ลุงวางแผนไว้ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับทำงานง่ายนะครับ ไม่เหมือนของผมนะครับ ของผมเนี่ยมันจะ7x7นี่ ลำบากนะครับลำบาก นี่ให้ดูเนาะ นี่ ความสมบูรณ์นะครับ ลักษณะต้นที่สมบูรณ์แบบนี้ก็ เขาเป็นปี ที่น่าจะปีที่4หรือปีที่5นี่แหละ ปีนี้ผมจำไม่ผิดน่าจะปีที่5เนาะ แล้วก็ อาหารในต้นเนี่ย เขาดีนะครับบำรุงมาตลอดแต่มาขาดช่วงอยู่ 2-3 เดือนนะครับ ที่ไม่ได้ดูแลใบเหลืองช่วงนั้นนะครับ ก่อนที่ผมมาปรึกษา ก็เลย มาเก็บข้อมูลให้ นี่นะครับ ก็ เนี่ย ใบลักษณะแบบนี้ครับ ไม่ออกดอกได้ไง เดี๋ยวรอดูนะครับกุมภาเดี๋ยวผมมาเก็บข้อมูลเรื่อยๆ เพราะว่าอยู่ใกล้กันนะครับ ฝั่งนี้จะย้อนแสงหน่อยนะครับ ต้นก็จะเหมือนกันเนาะใบดำหมดเลยนะครับ เดี๋ยวข้อมูลการให้ปุ๋ยให้อะไรก็เดี๋ยวผม ค่อยอธิบายรายละเอียด ไว้ใต้คลิปนะครับ ว่าในช่องคอมเมนต์เนาะเดี๋ยวผมใส่ให้ว่า น้องก็ให้ปุ๋ยอะไรบ้างนะครับ ดินก็จะเป็นดินหน้าดินเนาะหน้าดินแล้วก็พื้นดินเดิมเป็นดินลูกรัง ดินลูกรังนะครับ แล้วก็ ดินทรายบ้างผสม ข้างล่างนี่น่าจะเป็นลูกรัง นี่ เห็นไหม ก็ถือว่า สวยอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก่อนหน้านี้อย่างที่ผมบอก ใบก็จะเหลืองแล้วก็ต้นปุ๋ยมันจะน้อยช่วงนั้น ตอนนี้ก็ตาดอกยังไม่มีนะครับส่วนนี้ นี่ปริมาณใบ ก็โอเคเนาะ ใบเข้มใบเข้มแล้วก็ดำ นี่นะครับทุเรียนต้นคู่อันนั้นน่าจะเป็นจำปาดะแน่เลย โอเคนะครับก็ คิดว่าเป็นยังไงบ้างส่วนนี้ก็คอมเมนต์กันได้นะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เรื่อยๆเนาะ ตามสเต็ปเลยเนาะมีดอก ตอนลงสารยังไม่ได้ถ่าย นะครับก็ประมาณนี้ นี่นะครับระยะก็น่าจะเมตรนิดๆเมตร20นะครับระหว่าง ต้น2ต้นเนี่ยห่างกัน น่าจะเมตรกว่าเมตร50น่าจะได้นะครับ โอเคนะครับก็ ประมาณนี้นะครับส่วนนี้ รู้สึกว่า100โคกหรือ90หรือ80เนี่ย ผมจำไม่ผิดเนาะ นะครับถ้า80ก็160ต้น อันนี้เดี๋ยวข้อมูลเดี๋ยวค่อยลงไว้ให้นะครับ ก็ คิดว่าเป็นยังไงบ้างก็ติชมกันได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ